ต่างคนต่างนิ่งความสัมพันธ์นี้จะจบจริง ๆ หรือเปล่า ขอดูหน่อยนะคะ มันจะจบกันจริงๆไหม ในตอนนี้นะคะ คนที่ดูคลิปนี้ได้คือคนที่ความสัมพันธ์ดูนิ่งเงียบนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าสักเท่าไหร่ คุณเองก็นิ่ง เขาเองก็นิ่ง บางคนบางคู่อาจจะมีการเว้นระยะห่างไปสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะมีการได้คุยกันบ้างนะคะ ประปราย ความสัมพันธ์นี้จะจบกันจริง ๆ หรือเปล่าคะ หลังจากนี้อาจจะมีการได้คุยกันบ้างค่ะ แต่การคุยกันของคุณกับเขามันก็ยังมีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งทื่อเนาะ คุณเองก็แข็ง คุณเองก็อีโก้ เขาเองก็เหมือนกันค่ะ อีโก้เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างแบบไม่ยอมกัน หลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะมีการเว้นระยะห่าง การเฟดตัวกันออกไป อาจจะมีการเงียบหายกันออกไปเลยด้วยซ้ำนะ อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว ถามว่ามันจะจบกันจริงๆไหม มองว่ามันจะเป็นในลักษณะของการห่างกันไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะจบกันจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็ได้ คนที่ move on ได้เร็วอาจจะเป็นตัวคุณซะด้วยซ้ำนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา